วันนี้จะมาเปลี่ยนขาตั้งข้างของ deco SuperAce กันนะครับ ปัญหาก็คือขาตั้งข้างอันนี้ค่อนข้างจะยาวไป เวลาที่เราเอาขาตั้งลงเนี่ยตัวรถเอียงแค่นิดเดียวเองครับทำให้บางครั้งนะครับ แค่เราไปโดนตัวรถนิดๆหน่อยๆก็เหมือนกับว่ารถจะล้มนะครับ โดยเฉพาะบางพื้นที่นะครับ พื้นจะเอียงๆหน่อย พอเราตั้งขาตั้งปุ๊บตัวรถนี่แทบจะตั้งตรงเลยครับ แค่เราไปแตะรถเบาๆนะครับ รถก็พร้อมที่จะแปะไปด้านหนึ่งได้ง่าย ๆเลยนะครับ โดยผมจะใช้ขาตั้งของอันนี้นะครับ เป็นขาตั้ง robot เป็นอลูมิเนียมงานดีเลยนะครับ ราคาแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มาขายนะครับ อันนี้หาซื้อเอาตาม ช้อปปี้ ลาซาด้า มีนะครับ ก็ค่อนข้างแบบคุ้มมากๆนะครับร้อยกว่าบาทได้งานแบบ ซี เอ็น ซี สวยงามแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับกับ คิว วัน กับ power แต่ว่าคันนี้ก็อยากจะลองเปลี่ยน แต่พอถอดน็อตออกมานะครับ น็อตแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีน็อตตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นน็อตของสวิตช์อันนี้เป็นสวิตช์ขาตั้งนะครับ ที่เอาไว้แบบปลดล็อกโหมดตัว พี นะครับ แล้วก็น็อตตัวนี้ก็จะมีรูตรงกลางนะครับ เราจะต้องเอา น็อตหกเหลี่ยมตัวนี้ครับยึดเข้าไปด้วยนะครับ ยึดสวิตช์ขาตั้งกับน็อตตัวนี้นะครับ คราวนี้ก็มีปัญหานะครับ ขา robot ที่ผมซื้อมา เกลียว และหัวน็อตไม่เท่ากันนะครับ ด้านขวาเป็นของ deco นะครับ ด้านซ้ายเป็นของขาตั้ง robot ก็จะเป็นเกลียวหยาบของ deco จะเกลียวละเอียดกว่าทำให้ใส่กันไม่ได้นะครับ แล้วก็หัวไม่เท่ากันด้วยครับ แล้วก็หัวนี้ก็ไม่มีรูนะครับทำให้ไม่สามารถยึดได้ อาจจะต้องไปเจาะรูตามเกลียวก็จะลำบากนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องเจียหัวให้เท่าๆกัน ถึงจะใส่ เข้ากับสวิตช์ขาตั้งได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันใหญ่ไปครับ หาวิธีแก้ค่อนข้างยากนะครับ แต่บังเอิญผมซื้อขาตั้ง robot มาสองตัวนะครับ แล้วพอผมหยิบน็อตตัวนี้มาดูนะครับ ปรากฏว่าเกลียว มันเท่ากับของ deco เลยครับ เกลียวนะครับ เป็นเกลียวละเอียดเท่ากันเป๊ะเลย นั่นก็แสดงว่าเจ้าน็อตตัวเนี้ยสามารถใส่กับขาตัวนี้ได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็ยึดน็อตตัวนี้นะครับ เพื่อยึดกับสวิตช์ขาตั้งเข้าได้สบายเลยนะครับ แต่ก็น่าแปลกนะครับ ตัวนี้กลับได้เป็นเกลียวหยาบมา เป็นแบบนี้ซึ่งไม่สามารถใส่ได้นะครับผมก็สงสัยเหมือนกันว่าสั่งมาพร้อมๆกันนะครับ ขาตั้งสองตัวนี้แต่เกลียวไม่เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าใครจะเปลี่ยนนะครับ ก็ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ดวงแล้วกันนะครับว่าจะได้แบบเกลียวละเอียดมาหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับอ่าอันนี้ขาตั้งมันยาวไปเทียบขนาดนะครับ สั้นลงน่าจะพอดีเลย ตัวรถน่าจะเอียงลงมาเยอะๆได้แบบพอดีพอดีไม่น่ากลัวนะครับ หรือมีวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าใครมีขาตั้งแบบสั้นๆหน่อย นะครับ อ่ะสั้นลงสักขนาดนี้ผมว่ากำลังดีเลย อันนี้ก็เป็นของ คิว วัน หรือ power ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ แต่ผมจะใส่ตัวนี้ไปนะครับ เป็นขาตั้งแบบแต่งสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูครับ พอเราใส่เข้าไปแล้วเราก็จะเจอปัญหาหนึ่งนะครับ ก็คือไม่สามารถใช้งานร่วมกับสวิตช์ขาตั้งได้นะครับ สังเกตที่ขาตั้งที่ติดมากับรถก็จะมีรอยบากตรงนี้ครับ ซึ่งจะ เข้าร่องกับตรงขานี้นะครับ ทำให้เวลาที่เราเอาขาตั้งขึ้นปุ๊บ สวิตช์ขาตรงนี้ก็จะเลื่อนมาตรงนี้นะครับ เป็นการปลดล็อกปุ่ม P นะครับ แต่ว่าขาตั้ง robot อันนี้ก็ไม่มีบากร่องมาให้ เราจะต้องบากเพิ่มนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากบากเพิ่มก็ตัดระบบนี้ออกไปเลยนะครับ ระบบขาตั้งก็ดันสวิตช์ขึ้นมา ดันขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ก็เท่ากับว่าสวิตช์นี้ก็ไม่ต้องใช้งานเลยนะครับ เราสามารถบิดกุญแจแล้วกดปุ่ม P โดยที่ไม่ต้องเอาขาตั้งขึ้นก็ไปได้เลยนะครับ แต่ก็มีปัญหาก็คือเราอาจจะลืมเอาขาตั้งขึ้น อาจจะวิ่งไปทั้งที่ขาตั้งยังลงอยู่แบบนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่ ถ้าใครอยากปลอดภัยก็ต้องบากนะครับ บากให้เป็นร่อง บากลงมาแบบนี้ครับ จะได้ขานี้เข้าไปได้นะครับ ก็ต้องเลือกเอาครับจะเอาแบบใช้สวิตช์ขาตั้งหรือไม่ใช้ ถ้าไม่ใช้ก็ดันขึ้นแล้วก็เก็บไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบากนะครับ ผมจะเลือกที่จะบากเพราะว่าอยากได้สวิตช์ขาตั้งเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ safety มากๆเลย ไม่งั้นบางทีเราลืมจริงๆครับ ก็อาจจะทำให้ตอนเลี้ยวเกิดอันตรายได้นะครับ เดี๋ยวผมไปบากก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะงานหยาบหน่อยนะครับ ใช้สว่านเจาะเอา ให้ใกล้เคียงกับของเดิมก็พอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ เปิดสวิตช์อ่าอยู่โหมด P นะครับ ลองกดปุ่ม P กดแล้วอ่า P ไม่ปลดล็อกนะครับ เราต้องเอาขาตั้งขึ้น อ่ากลายเป็นศูนย์ศูนย์แล้วนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ครับ เดี๋ยวจะลองดับเครื่องใหม่ แล้วก็เปิดนะครับ อ่าปุ่ม P กดปุ่ม P โอเค ใช้งานได้แล้วครับ ได้ขาตั้งสวยๆมาแล้วนะครับ ทดสอบนะครับ ตอนนี้รถตั้งตรงครับ ก็เอียงอ่าเอียงได้เยอะสมใจแล้วครับ คราวนี้ผลักเท่าไหร่ก็ล้มยากแล้วครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มความสวยงามด้วย ใครจะลองทำตามก็ลองทำดูนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ